ไม่มีแผนตายตัว เมื่อวานนี้อาร์เนอร์สล็อตได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรก โดยมีประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็น แต่ประเด็นที่เราจะหยิบยกมาพูดในวันนี้ก็คือ แผนการเล่นที่เขาจะใช้กับลิเวอร์พูล โดยสื่อได้ถามกับอาร์เนอร์สล็อตว่าเขาจะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนตอนที่คุมเฟเยนูร์ดกับลิเวอร์พูลหรือไม่ ซึ่งสล็อตก็ได้ตอบคำถามนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า ผมคิดว่าทุกคนสงสัยว่าจะเรียกแผนของผมว่ายังไง จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม ก็เอาตามที่พวกคุณสะดวก เพราะผมคิดว่าพวกคุณจะได้เห็นรูปแบบการเล่นที่เป็นอิสระในยามที่พวกเราครองบอลทุกคนสามารถเคลื่อนที่และสลับตำแหน่งกันได้ บางครั้งอาจจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือขึ้นเกมด้วยกองหลัง สอง คนบ้าง เราจะมีอิสระในการเล่น และไม่มีแผนที่ตายตัวเมื่อบอลอยู่กับเรา แต่เมื่อต้องเล่นเกมรับ เราจะลดอิสระลง และเน้นความเป็นระเบียบวินัยมากขึ้น เราจะเพรสซิ่งสูงตั้งแต่แดนบน และทุกคนต้องรักษาพื้นที่ตำแหน่งของตัวเอง ผมจะไม่ยึดติดกับระบบใดระบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม หรือแม้กระทั่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ดังนั้นเมื่อพวกคุณถามผมว่าเราจะเล่นแผนอะไร ผมคงตอบว่าเป็น สี่ สาม สาม แทนที่จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบที่เฟเยนูร์ด